สวัสดีครับผมพบกันกับช่องมนตรีพาตะลุยนะครับ วันนี้นะครับเป็นช่วงบรรยากาศเย็นๆนะครับของวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ดูลำธารน้ำนี่ไหลมาจากบนเขาทางฟากทางนู้นนะครับ ไหลมาจากฝั่งทางนู้นนะครับ นี่นะครับ ไหลลงมานี่แล้วก็จะไปไหลลงคลองฝั่งทางนู้นนะครับ นี่เป็นทิวเขายาวเลยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่วงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้คือฝนเพิ่งตกผ่านไปเมื่อกี้นี้นะครับ ลมพายุแรงมากนะครับ ให้ดูพื้นที่บรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศโดยรอบตรงนี้ดู เขาทำแต่ก่อนทำนานะครับ ตรงนี้แล้วก็ตอนหลังนี้เขาลงปลูกข้าวโพดครับ นี่ดูข้าวโพดครับ ฝั่งไกลๆทางโน้นนะครับ ได้ยินเสียงคนร้องโหหิ้วทางโน้นนะครับ มันจะเป็นลำธารลำลำห้วย ผมไม่แน่ใจว่าผมเรียกถูกไหมนะครับ อของอำเภอแม่วางครับ น้ำจะไหลลงไปทางนี้นะครับ ไปนู่นนะครับ ไปทางเชียงใหม่แล้วทางโน้นนะครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยว ถ้าบรรยากาศมันโอเคมากเลยนะครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะต้องได้มาเที่ยวอีกทีหนึ่ง บรรยากาศสุดๆเลยครับผม ลุงกำลังเตรียมอาหารให้หมูครับ
ครับ
หมูดำหรือลุง
ครับหมูดำครับ
หมูดำหรือหมูอะไรครับ หมูหลุม
เนี่ยหมูกระเลียง
หมูอะไรนะ
หมูกระเลียง
หมูกะเหรี่ยง
ครับ
เป็นหมูกะเหรี่ยง อ๋อ ส่วนผสม
เพราะ กะเลียงเขาเขาจะเขาจะไม่เลี้ยงหมูไอ้ประเภทผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยเขาจะเลี้ยงหมูประเภทของเขามันเป็น
เป็นหมูกะเหรี่ยงเฉพาะ
หมู หมูกระเลียงครับ
ครับครับ เขาไม่เลี้ยงหมูพันธุ์เนาะ
ครับผมไม่เลี้ยงครับ
ครับ อันนี้อะไรนะลำกับอะไรนะครับ
มีหลายอย่างครับเนี่ยเราเมื่อก่อนต้นบอนต้นไอ้
ครับครับสารวัตร
มะละกออะไรเนี่ย
ลำต้นบอนมะละกอต้มรวมกันเนาะ
ครับต้องกันฮะ
โอ้ฝนกำลังตกอีก
อ่า
โน่หมูร้องอยู่ตรงนู้นเนาะ <laughs> ได้เวลากินแล้วนะ เออฝนก็กำลังตกครับตอนนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมส่งเบอร์ให้ครับสารวัตรเดี๋ยวผมส่งเบอร์ให้นะครับ
วันที่สิบเก้านะครับ สิบเก้ามีนาวันนี้นะครับ
ได้ครับได้ครับสารวัตรครับผมครับครับผมครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมครับ
ช่วง เย็นๆฝนกำลังลงครับตอนนี้ <coughs> บรรยากาศดีนะครับ
แม่แม่ พอเข้ามันมืดอยากไม่อยากกลับอย่ามานอนก็มานอนได้นะผ้าห่มอะไรมีทุกอย่าง
อ๋อนอนตรงนอนตรงไหนครับ
อ่าในห้องครับห้องมี
โอ้นี่ ตรงนี้มานอนนี่ด้วยนี่
ครับผมผมมา
เป็นห้อง
เมื่อคืนเนี่ย
ห้องห้องนอนของคุณลุง
ครับ
ทำไว้เรียบร้อยเลยครับ
ครับ
อืม นอนอยู่กี่คนนะครับ
คนเดียวครับเนี่ย
นอนอยู่คนเดียวนี่ดูไอ้พื้นก็ทำเป็นไม้ไผ่ฟาก
ครับไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่ฟาก
ครับ
อยู่นานไหมครับนี่ไม้ไผ่พื้นแบบนี้ครับ
ก็ผมทำเมื่อปีไอ้ ห้าแปด
ปีห้าแปดเอ้ายังอยู่อยู่
อ่าห้าแปดวันที่สิบแปดกุมภา
สาวแปดสาวแปดกุมภา
ครับ
โอ้จำได้ด้วยวันที่สาวแปดกุมภาทำทำหลังคาสับฟางเอ้ยไม่ใช่ทำพื้นสับฟาง
ก็เรียบร้อยไปเลยเรียบร้อยวันนั้นอ่ะ
ห้าแปดปีนี้มันหกหกแล้วเนี่ย
ครับ
มันอยู่ได้เจ็ดปีเลยเหรอครับนี่
อ่าเนี่ย
โอ้ ไม่มีมอดไม่มีอะไรเจาะเหรอครับนี่
ไม่มีครับ
สุดยอดมาก
ตอนที่เราจะเข้ามาใส่แล้วก็เอาแค่นั้นให้มันเน่า
อ๋อ
ถ้ามันจับเน่าแล้วไม่
เราเราผ่าแล้วก็แช่น้ำ
ครับ
พอผ่าเสร็จแช่น้ำไว้เหรอครับ
ครับครับ
ผ่าเสร็จแล้วแช่น้ำไว้แล้วก็ตากแดดไหม ตากแดดแช่แช่น้ำไว้นานไหมครับ
โอ้สามวัน
แช่น้ำไว้สามวันแล้วตากแดดไว้อีกกี่วันครับ
ครับ วันสองวัน
วันสองวัน แล้วก็มอดอะไรจะไม่เจาะเลยเนาะ
ไม่ไม่เกาะแล้วครับ
โอ้อยู่ได้ตั้งนานเนาะ
อ่ามันเหม็น
มันเหม็นอ๋อ
อ่าเวลาเราแช่น้ำมันเน่ามันเหม็นเนี่ย
แช่น้ำมันเน่าแล้ว แต่ต้องใช้ไม้ไผ่แก่ไหมครับ
แก่
ต้องแก่
ต้องแก่
ไม่แก่ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
โอ้ครับผมครับผม โอ้สุดยอดบรรยากาศนู่นด้านข้างนู้นก็ ข้าวโพดนะครับเนาะ
ครับครับ
ข้าวโพดนี้ก็ปลูกไว้
นี่ขาย
ขาย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ไหม
ครับรู้จัก
ไม่ใช่ข้าวโพดกินนะอันนี้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ
รู้จัก
ครับ
แต่อีกรุ่นหนึ่งผมก็ผม
บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ที่แม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับตอนนี้นะครับ กี้นะครับโดนพายุลูกเห็บกระหน่ำนะครับ ที่อำเภอแม่วางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นี่ครับให้ดูสภาพครับ ลูกเห็บนะครับนี่ ก้อนใหญ่ขนาดไหนเทียบดูกับนิ้วโป้งนะครับ โดนรถโดนกระจกรถก็น่าจะมีความเสียหายบ้างนะครับนี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่แม่วางนะครับ แม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับ